ตามไม่ทันว่ะ
สเปซกลับแบ็ค
เตรียมรับนะ ระวังเซาเวสนะ
มันมอง
ระวังเซาอีนะ
เตรียม
คัมแบ็คเฮ้ย
สวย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 
คัมแบ็คอย่าเดินขึ้นชกไปโฮโฮนี้โฮ
อืม
อินไซด์เอวักมาวักมา
เมื่อกี้หมุดไม่ทัน
ผมกลางเพื่อ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อ20วิ
มันตอนนี้
มันมีการเกมมีเกมรับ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 
ผมเฟกรับไปให้แล้วผมเฟกรับไปให้แล้วผมเฟกรับ
ตามมาไหวไหม
เข้ามาเหยียบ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 เข้ามายกลูกอีทดีฟนะอีทดีฟนะ5 4 3 2 1อีทดีฟครับอีทดีฟครับอีทดีฟครับสวยสวยเหยียบเข้ามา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 เหยียบเลยเหยียบ
เฮ้ยเวนมอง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 
เวนบอล
กินหลังมามันไม่เก็บแล้วไม่เก็บไปแล้วไม่เก็บไปแล้วไม่เก็บ
เอ็นเกตเล็กเอ็นเกตเล็กอันนั้นเอ็นเกตเล็ก
ไม่มีเอ็นเกตนะมีเกตนะ
วักเข้ามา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 
มันจะเอ็นเกตจริงแล้วนะ
ตามพี่ผมพร้อม
มารับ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 ตัวเสือ
ยัง
มาวักเข้ามาลุกเวทข้างกำแพงลุกเวทข้างกำแพง
มันลุกขวานะลุกขวานะ
3 2 1ไปข้าง
รอรับเฮดบัตนะรอรับเฮดบัต
รับรับรับ
รอรับเฮดบัต
รับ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 
เฮดบัต
สวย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 
กูเหยียบกูเหยียบเขาทำอะไรไม่ได้เลยเหยียบมาเหยียบเข้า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 มา
มันมีบอลมันมีปาร์ตี้บอลที่เป็นแขนเล็กๆอยู่นะมันรีบนะมัน
มันจะรีบนะเหมือนมันจะรีบนะ
รีบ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 
ปูรีบปูรีบปูรีบ
อะไรวะระวังเขาเอ็นเกตแล้วนะผู้เชฟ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 
เฮียนอนโคตรแพงเลยไปแล้ว
เฮ้ยไอเคียวก้าวนี่เอา
เตรียมเฮดบัตเฮดบัตหน่อยเฮดบัตเฮดบัตหน่อยเฮดบัตหน่อยเฮดบัตหน่อย
รับด้วยรับด้วยดีเฟนซ์ด้วยดีเฟนซ์ดีเฟนซ์
มาขึ้นมามาใครน้อยมาใครน้อยมาคำน้อยคำน้อยคำน้อยใครน้อยมาใครน้อยมาคำน้อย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 
ก็เฟกเดมอนเล่นนะเฟกบัฟเล่นนะเฟกบัฟเล่นนะ
ใครน้อยมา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 ใครขึ้นมาใครขึ้นมา
ผมพร้อม
ใครขึ้นน้อยมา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 แล้วโหโหนี่โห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 
รูดบาวผมอาจจะใช้เล่น
ขึ้นน้อยมาขึ้นน้อยมาน้อยอีน้อยอี
ต้องเผื่อไปรับบอลแล้วอ่ะ
heal หน่อย heal หน่อย heal หน่อย heal หน่อย
โอ้ยเน็ตหีอีกแล้วแม่ง
5 4 3 2 1ตั้งอีอี
ไกลไป
ขึ้นน้อยมาเลยขึ้นน้อยมาเลย
ระวังโดนชกระวังโดนชกระวังโดนชก
ลงลงลง
เดี๋ยวเดมอนลงช่วงมาเดมอนลงช่วงมาเดมรับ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 
รับใครมาใครมาใครมาเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยเดินมาลงชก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 มาลง
ผมไม่มีนะผมไม่มีนะ
เดินต่อ
ไป
ติดมาไปติดอยู่น็อตไปติดอยู่น็อต
เคลียร์อยู่น็อตเคลียร์อยู่น็อต
มันซุปมันอยู่
ชกแล้วมาเวทลงชกมาเวทมาเวทมาเวท
ไอ้เหี้ยเน็ต
เดินหน่อยเดินหน่อยเดิน
เงียบก่อนเงียบก่อน
ขอ heal หน่อย
เดินมาหน่อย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 ลุกอินไซด์นะอินไซด์นะห้ารอโฮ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 คีดูคีดูอินไซด์ได้คีดูอินไซด์หลุดแล้ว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 โฮนี้โฮนี้โฮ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 
เหลือสามอยู่ได้อยู่ได้อยู่
3 2 1กลับมาตบเยอะให้ตายเดี๋ยวให้ตายกดไปเยอะให้ตายลงฟ้ามาเซเว่นมาเซเว่นมาเวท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 เซเว่นมา
พุทมันพุทมันพุทพุท
ข้างหลังมีลงมีลงหลังระวังลงเซเว่นมาลงเซเว่นมาลงฟ้ามาลงฟ้ามาเซเว่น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 มาทำไมเดินหน่อยเดินหน่อยเดินเซเว่นมาเซเว่นเซเว่น
เดินต้อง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 เดิน
เดินมาเดินมาสเปซโฮโฮโฮก่อนโฮก่อนนะสเปซ
เดี๋ยวเดมอนรับบอลสักตัวหนึ่งเดมอนรับบอลหน่อยเดมอนรับบอลหน่อย
อินโลอินโล
ผมกลาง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 
โฮโฮไม่ต้องเดินแล้วโฮโฮ
สเปซหน่อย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 
โฮนี้โฮนี้โฮ โอบอกให้โฮให้โฮแล้วเดินให้น้องมาไหนขึ้นน้องมาไหนขึ้นน้องมาไหนขึ้นน้องมา
ผมจูน้องๆ
รับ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 
ราฮิวอัพมี
เดินขึ้นเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อต
5 4 3 2 1
กูตายแน่เลยเฮ้ยเอ้ยเป็ดผีหายดิ
ขึ้นน้องมาขึ้นน้องมาไหลขึ้นน้องมาไหลขึ้นน้องมา
สเปซต่อสเปซต่อสเปซต่อ
โอ้
ตายแล้ว
ที่บอลไปเรานะที่บอลไป
เป็นระบอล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 
เตรียมรับบอมนะ
เป็นระบอลเป็นระบอล
ให้น็อตมา
เดินเท้ามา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 เท้าแยกเท้าแยกเท้าเท้าตรงนั้นผมจ่ายไปแล้ว
ระวังคาโชกระวังคาโชก
เดินมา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 
มันมีอีกยกมันมีอีกยกมันมีอีกยก
เตรียมรับเตรียมรับชก
เข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
ยังมันเดิน
มันลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
เข้ามาเดินเข้ามาลุกชกระวังชกระวังชกระวังเราเขาเจ้าเราเขาเจ้า
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วยัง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 
ชกชก5 4 3 2 1ชก
รับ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 เพชรบัต
สวยสวย come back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  เดี๋ยวเข้าไปชก
เอ้ยมันมา
มันจะเก็บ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 
ตัวหลุดมันเยอะตัวหลุดมันเยอะ
มันพามันพา
อย่าไปคาชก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 
อย่าคาโชกอย่าคาโชกอย่าคาโชก
มาข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมาแค่แทงเข้าไปแค่แทงเข้าไปเข้ามากลับมากลับมากลับมา
มันมีแล้วนะ
มีของรับแล้วบอกมีของรับแล้วบอกเล่นท่าเดิมฟูลดีเฟนซ์เดินใส่มันทำอะไรไม่ได้รอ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 แบ่งสองดีเฟนซ์ได้
รอหัวตัวผมก็ได้รอหัวตัวผม
แบ่งสองเดฟได้ไหม
ได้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 โอ๊ตคีเปอร์สองตัวกลางกลางกลางข้ามสะพานนะส่วนที่เหลือเป็นฟูลเดฟเลย
เดฟพร้อมแล้วบอกเดฟพร้อมแล้วบอก
พร้อมพร้อมพร้อมหมด
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แทงขึ้นเข้าไปแทงขึ้นเข้าไปแทงขึ้นเข้าไปก่อนโอลี่แทงโอลี่แทง
โอ๊ตคีเปอร์สองตัวนะใช้ตอนเดินนะ
โอลี่แทงวอล์กอินโอลี่แทงวอล์กอินเดินเข้าไป
กัดรูนกัดรูนอีแล้วก็เดินนะ
แทงวอล์กเข้ามาหน่อยแทงวอล์กเข้ามาหน่อยระวังวาบามองวาบามองวาบามองแทงเดินเข้าไปได้ยังเข้าไปยังเข้าไปเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเลยเลยรอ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 มาการดีเฟนซ์เดินมาการดีเฟนซ์เข้ามาการ
โอ๊ตคีเปอร์กลางเลยโอ๊ตคีเปอร์กลางเลยที่เหลือเตรียม
เดินเข้ามาเดินเข้ามาการดีเฟนซ์เข้ามาการดีเฟนซ์เข้ามาการเข้ามาการเข้ามา
ไม่ไม่เก็บแล้วไม่เก็บแล้ว
จะลุกไปแล้วจะลุก
เข้ามาเข้ามา
ชนเพื่อนไปแล้วชนเพื่อนไปแล้ว
เดินเข้ามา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 ลุกชาโลชาโลตัวท้าย5 4 3 2 1ชาโลมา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 แต่ตัวพีเอ
เดี๋ยวเจมองแค่เจมันกลับมามอง
เอาตัวเอา GA หลุดในเราเอา GA หลุดในเรา
วอล์กยาววอล์กยาววอล์กยาว
ระวังโอเวอร์บอลแคฟูโอเวอร์บอลแคฟูโอเวอร์บอลมันมีระวังโอเวอร์บอล
อีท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 เดินมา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 
มันวอล์กยาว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 
เอ็นเกตมาแล้วเอ็นเกตมาแล้วระวัง
ลำคาญยิ่งหายเลย
วางมาวางมาฆ่าตัวช้าฆ่าตัวช้าน่าระวัง
รอรับนะรอรับนะ
ระวังเสาสกินเดินมา
วอล์กยาววอล์กยาววอล์กยาว
ระวังคาโชนะระวังคาโชนะ
ขอกันดูต้นซอกต้นไม้ด้วยนะไอโอสองตัวระวังระวัง
มันเดินยาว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 มันขยาวมันขยาวมันขยาว
เดินมาเดินมามันรอหาโชกมันหาโชก
มันรอเพื่อนรีเกียร์มันรอเพื่อนรีเกียร์
เดินมาเดินมาเดินมา
ระวังหักศอกกับซอกต้นไม้อะทุกอย่างที่เป็นซอกต้นไม้มันเล่นได้หมดเลย
ระวังระวัง
มันตกมันจะเอานะมันจะเอานะ
ระวังเสาระวังเสาระวังเสา
ไหลขึ้นมาทาง
ได้นะระวัง
มาทางน็อต
ยังวอล์กอยู่มันยังวอล์กยาวอยู่
มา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 
เกมอนหน่อยไอ้ดีเพน
แทงระวังนะ
จะไหลจะเข้าที่เดิมมันจะเข้าเดิม
เอาหัวแข็งไอ้หัวแข็ง
มันเข้าที่เดิมมันเข้าที่เดิม
ได้ดิ
มันโหหน้าโชว์มันโหหน้าโชว์มันวอล์ก
มันลุกขวาขวาขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
มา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 รูปเลยรูปเลย
กันรูนกันรูนกันรูนทิ้งให้หน่อยกันรูนทิ้งให้หน่อย
มันจีแล้วจี
เดินเข้ามาเดินเข้ามาลุกหน้าโชกนะหน้าโชกใน5 4 3 2 1ดอกมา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 วิ่งดอกวิ่งดอกวิ่งดอกวิ่งโฮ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 
ระวังระวังมันมีเกตมันมีเกตระวังมันมีเกตมันมีเกต
ระวัง
ถอยออกมาอย่ากระจุกหน้าชกถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนอย่าไปกระจุกหน้าชกอย่าไปกระจุกหน้าชกมันลุกหน้าชกนะ
มันมอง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 ระวังระวังหน้าโชว์
สแปมกัดรูนไว้หน้าชกสแปมกัดรูนไว้ยังไม่มียายัง
มี defense ใช่ไหมมี defense ใช่ไหม
มีโอคิปเปอร์สองตัวเตรียมกลางผ่านสะพานเหมือนเดิมนะกัดรูนกัดรูนแล้วโอคิปเปอร์ยก demon ผ่านสะพานไปยก demon ผ่านสะพานไปยก demon ผ่านสะพานไปรับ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 
สวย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 
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
อีนะอีนะ5 4 3 2 1ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เพอร์เฟกเพอร์เฟกแล้วมาสเปซมาสเปซสเปซสเปซขวาได้สเปซขวาได้มาสเปซขวาสเปซขวาสเปซสเปซอีได้สเปซอีได้มาสเปซอีได้สเปซอีได้
เดินยาวมันเดินยาวมันเดินยาว
อย่าให้มันได้ใช้จังหวะรีบดีหัวรีบดีหัวอย่าให้มันได้ใช้จังหวะ
รอนะระวัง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 
มันมีแล้ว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 มันมีระวังระวังระวัง
โอคิปเปอร์เตรียมแล้วโอคิปเปอร์เตรียมหน้า
ไม่เจอ
กันรูนไว้โอคิปเปอร์เตรียมหน้ากันรูนไว้
เบิ้ลตัวสีเดินนะเบิ้ลตัวสีเดินนะ
มันมาแล้วนะมาแล้วนะ
โฮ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 ลุกนะชาโร่เราใน5 4 3 2 1ตัวเดินนะข้างนี้
รอรับโชคนะระวังระวังมันเดินยาวมันเดินยาว
มันเจอมันเจอมันเจอ
ระวัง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 สวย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 กันรูนกันรูนเดินต่อกันรูนกันรูนตรงเวสตรงเท้าเดินต่อกันรูนเดินต่อกันรูนเดินต่ออย่าให้มันได้เดินหนีเราอย่าให้ติดอย่าให้ติดรีหัวรีหัวเดมอนเสร็จแล้วรีหัวกันรูนกันรูนเดินไปกลางอีกลางอีกลางอีไปหนึ่งตัวกลางอีไปหนึ่งตัว
กับปัดทางอีปัดทางอีปัดทางอีปัดทาง
มาอีหน่อยมาอีหน่อย
ชโลเรา
นะมาชาลีนะมาชาลีนะ
มันมีเกียร์แล้ว
มาชาลี
ชโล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 
รอรับนะรอรับมัน
ไม่มี
มันลุกนะมันลุกนะ
มันหันมันหันมันหันแทงเต็มแทง
กลับมากลับมากลับมา
ไม่เกียร์แล้ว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 
แป๊บนึงคอลเลอร์อยู่ไกล
กลับมากลับมากลับมา
ข้างหน้าถอยมาเลยข้างหน้าถอยมา
ข้างหน้าถอยกลับมาข้างหน้าถอยกลับมาปล่อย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 
ระวังโอเวอร์บอลระวังโอเวอร์บอลระวังเซาโอเวอร์บอลระวังเซาเวสโอเวอร์บอลเซาอีโอเวอร์บอล
ผมรีเมาส์ผมรีเมาส์ผมรีเมาส์
มาไหลขึ้นมา
ไปเท่าเมาส์รีหมดนะไปเท่าเมาส์รีหมดนะไม่มี
ไปเท่าเมาส์รีหมดนะ
เดินมาเดินมาเดินมาค่อยๆเดิน
ระวังเซาอีโอเวอร์บอลไม่มันโฮอยู่มันโฮอยู่ระวังนะระวังนะมันจะหัก
รับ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 ยัง
เฮ้ยมันเฟกมันเฟก
ถอยมาถอยมารอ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 
รอรับนะรอรับนะทางขวาทางขวามันจะเอ็นเกตขวาลึกนะจะเอ็นเกตขวาลึกมันชะโล่ไปแล้วมันชะโล่ไปแล้ว
เดินมาเดินมาโชว์เราจะ5 4 3 2 1ดอกมาดอกมาดอกมามาตายแล้วปะ โอเคครับเก่งมากเดี๋ยวมาอีมาเดี๋ยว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 
ระวังน็อตระวังน็อตระวังน็อต
โค้งนึงโค้งนึงข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมา
สแปมกัดรูนทิ้งไว้ก่อนอะเพราะว่า
รอรีเซ็ตกันเลยเพื่อน
เผื่อมันชะโลแทงเราระวังชกต้นไม้อย่าไปโผล่ชกต้นไม้เล่นสเต็ปเดิมเราเล่นสเต็ปเดิมเราเล่นสเต็ปเดิมเราเล่นสเต็ปเดิมอย่าให้มันได้ engage ก่อน
เฮ้ยมันมีแล้วมันมีระวัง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 
บีเอ็มบล็อกอินหน่อยบีเอ็มบล็อกอินหน่อยบีเอ็มบล็อกอินหน่อย
ผมเดินด้วยนะผมเดินด้วยนะผมเดินด้วย
เข้าไปเดิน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 เข้ามาเดินเข้ามากูดิเฟนนะเดินเข้ามา
กันรูนกันรูนกันรูน
ไม่เก็บไม่เก็บแล้วไม่เก็บแล้วไม่เก็บแล้ว
กันรูนแล้วเดินเดิมกันรูนแล้วเดินเหมือนเดิม
เดินเข้ามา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 เกี่ยวหน้าหน่อยเกี่ยวหน้าหน่อยเกี่ยวหน้าหน่อยสั่นลงไม่ดีสั่นลงไม่มีเลยเหรอเดินมาเดิน
มุดไม่ได้มุดพลาดไปแล้ว
เข้ามาเดิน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 เข้ามาลุกแทงตัวเดียวเห็นป่ะ
เตรียมรับนะเตรียมรับเราเป็นเกตเข้ามาไวก่อนเดฟเราละเดฟมีอยู่
ตอนท้าชกอะดิเมื่อกี้ไม่มีการ
ระวังเวทระวังเวท
มันมีแล้วนะมันมีแล้วนะมันมีแล้วนะ
อย่าชิดเวสอย่าชิด
โอ้เดวอระวังระวังระวังขอ reset skill ก่อน
มันมา9%แล้วนะมันรีเกียมแล้ว
โอเคโอเคคำนะเดินค่อยเดินตามค่อยเดินตามเดินมาค่อยเดินมาค่อยเดินมาอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนค่อยเดินมา
มันจะเทิร์นมันจะเทิร์นมันจะเทิร์นมันรับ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 
รับรับขวดแล้วขวดแล้วขวดเดินมาเดินมา
ผมจะดึงขา
เข้ามาพุ่งเข้ามาวอลสปินแล้วสปินอินสปินอินสปินสปินสปินมาสปินเข้ามาสปินเข้ามารอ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 เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเขากลาง
เดี๋ยวป้อมเดี๋ยวป้อมเดี๋ยวป้อม
ชโลนะชโลเสาเลย5 4 3 2 1ดอกมาบิ๊กแคบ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 
โดน
วัดตัวเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามา
ระวังนะระวัง
มันมีเก็บปัญหามาเตรียมรับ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 
รอรับรอรับเหยียบเข้ามารอรับเหยียบเข้ามารอรับ
มันมีแล้วมันเทิร์นแล้ว
เดินไม่เคยทันเพื่อนเลยเฮีย
มาแล้วเก็บมาแล้วรับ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 เพอร์เฟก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 
เข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามา
เดี๋ยวผมเซ็ตให้ผมเซ็ตให้
ไปฟารี
เหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาลุกเสาลุกเสาลุกเสาเนี่ย5 4เอาไปเรื่อยๆเฮียกูเล่นกับมึงทั้งวันอ่ะ
เฮ้ยผมขอไอ้นี่คนนึง
เอาบ้านตรงชกได้นะผมเตะได้
ข้างแพงข้างแพงนี่อีกข้างแพงอีกข้างแพงนะ5 4 3 2
เตรียมรับเฮดบัตเตรียมรับเฮดบัต
สวย
หมดหมด
ถอยมาถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน
สวย
โชกแคบนะโชกแคบนะ
มันเดินยาวมันเดินยาวมันเดินยาวเลย
เดินยาวมันรีบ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 แล้วมันรีบแล้วมันรีบแล้วมันเดินแยกแล้วเธอแตกเธอแตกมันรีบ
เลเทอร์ข้างหลัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันรีบไปแล้วไม่ใช่หรอตัวนอตอ่ะ
ยัง
โชกโชก
เดินมาเดินมามันยังเก็บแล้วมันเก็บแล้ว
ขาได้ขาได้มันเก็บแล้ว
เดินมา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 เดินเข้ามา
ไป regroup ก่อนไป regroup ก่อนระวังระวังโดนคัดคนอยู่ข้างหลัง
อะไรแล้วไม่รู้ดิ
ระวังนะมันจะเก็บตาย
ยังมีอยู่นะมันยังมีอันเก็บตายอยู่นะ
วักอินมาวักอินมา
เยอะเยอะเยอะเพื่อนเยอะอยู่เยอะอยู่
มันมาแล้วเก็บมาแล้ว
วักอินมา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 
จำรับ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 
ลูกตรงเสาลูกตรงเสาลูกตรงเสา5 4
มาแล้วรับรับรับ
2 1เสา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 ตายเดียวตาย เหนื่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันยื้อจังไว้สัตว์
ปั๊ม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 
เปอร์เซ็นต์แล้วนะมันยังไม่เล่น
เออยังไม่เล่นอยู่มันยังเล่นอยู่
ค่าเราดิค่าเราดิค่า
ยื้อไปก่อนยื้อก่อน
เนี่ย
เออบอลไปแล้วมันดรอปจากดรอปแล้วก็ดรอปอ่ะไม่ต้องเอ็นเกตเรามันก็ตายแล้วเดินมาเดินมา
ไม่ระวังข้างหน้า
ระวังแถบโชกนะระวังระวังระวังแถบโชกไอ้
เออมันชาโลตายนะไม่ได้เกตแรงนะ
เดินมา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 รอรับหน้ารอรับหน้า
มันลุกแล้วมันลุกแล้วมันลุกแล้วระวัง
รับ
รับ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 
นี่ไงเฮีย
ชาวโล
มีตายปะล่ะ
ลุกลุก
มีตายปะ
เขาห้าสี่สาม
ตายเหรอ
หนึ่งเขาดรอปเขาดรอปเขาดรอป
มันเป็นเสื้อผ้ามันเป็นเสื้อผ้าหมดแต่บอสมัน
ของแท้ว่ะชอบว่ะ
ตายเกตตาย
อย่าไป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 
ระวังโชก
อย่าไป
ไม่ยังไม่มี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 แต่ไม่มีแล้วมีแล้วมัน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 มีแล้ว
เหยียบเข้ามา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 รอรับนะรอรับนะเขาลุกนะเขาลุกกิ้ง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 รอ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 เคาน์เตอร์รอเคาน์เตอร์รอเคาน์เตอร์นะรอฮิตบัตรเลยรอฮิตบัตรเลย
มันลุกแล้ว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 
รอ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 
ยัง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 
ผมเผยใจดีมากเลยโทษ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 
ชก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 นะห้าสี่สามสอง
มันนี้ยัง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 
เหยียบมาเหยียบมา
มันหันมันหันมันหัน
เหยียบมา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 โอ้โห
เอ้ยระวัง
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วรับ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 ยิงรับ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 สวย
เหยียบเบสมาเหยียบเบสเหยียบเบส
มันจะลิฟต์แล้ว
โอ้เฮียเน็ตกู
รีบรีบรีบ
แล้ว
รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว
ขอร้องเหอะไอ้เหี้ยรีบเหอะ
ขอร้องเหอะรีบเหอะรีบให้กูที
เดี๋ยวกลับให้เดี๋ยวกลับให้เดี๋ยวกลับให้
มึงสู้จริงๆว่ะกูชอบว่ะ
ถ้ามึงไม่รีบกูจะรีบแทน
รีเมาส์ตังรีเมาส์ตังรีเมาส์